พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุมทุกคนเด้อวันนี้มาตำมะคุงเพื่อนไอซุปพี่น้องถ้าจะเอาหลอกกันจองไปกินครับ ป้าไปกิน
ปิดมาคุ้งหน่วยหนึ่งสิตามกี่สม
ไปกินหมูกระทะก่อนพี่น้อง
ไปเบิ่งกกมะกะทันแล้วเนาะมันใหญ่แล้วบ่ กกสาวตีก็เป็นพี่น้องแนวเดียวกันนี่แหละเวลาไปปลูกแล้วเอาให้แม่ทะแหม่งแล้วป่ะเบี้ยมัน
มากระทะมาเจ็บ
เออ
เออ ตี
มันสุกแล้ววะเนี่ย
ตี
เออ
เดี๋ยวพาไปซื้อชื่อนี่
แม่ทะแหม่งอันนั้นของข่อยให้มักยาวแล้วหาไปปลูกเป็นแหละ
พี่น้องมึงเนี่ย
อีแม่แล้วก็เอาแนวเดียวนี่แหละ
นี่เด้เตียบมึงเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่ามันแต่ว่ามันมันมีสองพันแล้วละบาท
คือล็อกคือไม่ทำแมง
เป็นเลยพี่น้อง
อย่าไปเหยียบเตาประโยชน์วะอ่า
เนาะ มันหนะมันลบส่วงมึงนึงนี่มันล่น ขออีแม่เห็นเด็กน้อยเอาเอาเอาเราไปกินบ่ได้ เออพี่น้องเนี่ยมีหมกระทันเป็นของตัวเอง
ขาดเพื่อนไอชุกอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ
ปลูกฮะ
ผู้พ้ายป่าไม้
อืม สามสี่หนูย กูเห็นแล้ว แล้วเจอมาหมาอย่างนี้
อืมอร่อย
หัวไก่เหรอกูคือยังไอ้น้อยอย่าง เพราะกูยังสั่นนิดนึงนะนี่ ว่านะน้อยกว่านี้
มันกระชุก
นี่ ยังสั่นนิดนึง เนี่ยพันอีเมลเลยเอามาให้นี่เด้อละหวาน
สบายดีเด้อพี่น้องแม่นตัว
แต่ว่าเพื่อนข่อยมันบ่มีบ่มีแนวหม่องบ่มีเดินปลูก
อืม
อ่าเหือท่าทำเองเลย
เออตีบเออกินเบิดนี่โลด
<laughs> ไม่หาขออยากกินข้าวเจ้าขอ ขออยากห้องข่อยหักหักกินของข่อยเยอะ
คือบอกมาขอยอยากปลูกแค่แค่น้องสาวค่ะ
มันกาเหรออ่ะให้เราเลย
ขอยอยากได้จักก๊อก
เนี่ยเอาไปปลูกไม่อ่าไปกะเอาเลยมา
กาเอาอีแม่ยังกาเอาเลย
อืม
บ่เหมือนสี
ถ้ากินของกูเด้อมันใหญ่
สองสื่อสั่งสื่อ
อืม
คำมันสิยังเด้อของกูฮะ
สองสา
ถ้าสัตว์ดองเพียงม่วนเถอะ
โหสื่อลอง
ว้าวเดี๋ยวดอกอย่างเดียวสัตว์ดองเพียงม่วน
ถ้าเอาแฟนจีนสู ใส่เงินยวนอุ้ยของกูของกู ว้ายมึงเสียมาดีๆเสียมาด้วยน้ำตา
<laughs> ที่บุกกันเด้อ
ว้าย โอ้ยังไม่คิดตีนกูแล้วอ่ะ
เอาเอาขอให้เรียก พยายามจะตีค่ะ
นั่นเหรอ
เดี๋ยวบ้านนะปลูกไว้เขาชีลองเอาไปลวกที่ก็ตำมะหุ่ง
ไม่ร้ายด้วยอ่ะ
อือ
รอการจองเนาะ
เอาหลอกน้อยๆมันหาตัวมันถึงแน่นะ
เออเออฮันนี่อ่ะ
อือ
มันมันแพ้ได้หลายเดี๋ยวนี้อ่ะ
แม่นเอาจริงก็
มันน่าจะโรคถิ่มนะนี่ จะเอาแกแล้วที่มันจะจำ
นี่แหละ พี่น้องเขาก็จะมากินแนวนี้แต่ว่าเนาะนี่แหละเขาเห็นเขากินในคลิป
อืมดอกกันจอง
เอาบัตรหนึ่ง
ก็แล้วกินมาเบิดนะฮะ
นี่
เอาไปลองกินเดี๋ยวมากินไหมลองกินปะก็ตำบักหุ่ง
แบบกัดกัดขวดมันเนาะ
เออ
ไปดิ
ปะ
ไปต่อยเอาหมาหนึ่ง
ลองเบิ่งก็จะกินแถบคือข้าวหวายเดียว
มันสดเนาะ
นี่ถูกหมากเนาะ แล้วก็ทิ้นเอาอ่ะ หมักเพื่องแล้วส้มสมกูว่าเพื่องบาน
เอาตัวไหนติ๋ว นี่เนาะ
ฮันนะตัวนั้นผมมันใหญ่กว่าอ่ะ ตัวนี้มันน้อย
อยากกินบะเบิดเด้สนะ
เออกล้องงามต้องมาดิ ฮักเลย
มาติ๋ว
อ่ะ
ขา
อ้าว
โอ้
เบิ่งเด้อ
ตอนนี้
ยใส่เป็นว่าพอแล้ว
ซาอาโปตำมักดุงมักดุง
ใส่หน่อยหนึ่ง พี่น้อง
แขนนึกๆกูตำหันแซ่บ
ซีมือซาอาโปมือนี่
เอ้า จะจะตีข่อยนะไอ้ซุกข่อยให้เคยขายตำคุงอยู่ท้าย
เนอะเคยขายตำมักหุงอยู่ไทย
อืม เนี่ยบ่มีน้ำบ่มีหยังผูกบ่คงบ่กระลา
เอาหน้ามาใส่ซะอ่ะ
ขาเบิ่งไอ้ซุกจะขาเบิ่งเด้อละเนาะเสียให้เบิ่งได้เด้อ
เออ
ไอ้คนดอเด้อ
มันน้ำจกๆแล้ว
ซีมือซาอาโปมือนี่
เออ ตำจนหอเที่ยงคืนเลยหามันสิบแตกเอา
ไม่แนวใส่เลย
อ้าคือแดงแต่อาสิบ่เพชรปะโถบ่
ไอ้ซุกสั่ง
โอ้ยจะสิเสียปากค่ะขนาด อื
บ่แสบปากหวา
ม อ้าวเบ็ดเบิด
เนาะ
อืม
อาหมองพดไปคน
ใส่ว่าพออีตู่
ไอ้ซุกทีมพักกันจองสมอนะไม่พอดนะฮะ
ใช่อ๋อกลัวมันใส่ได้
เอาหมอไม่ได้กดอุปกรณ์ใส่
ตากแล้วบ่นี่อ่ะ
ล้างได้แล้ว
นะพี่น้อง <laughs> พักเกษตรมานำ อ่ะลวกมันใส่ๆซะเอากล่องมาจาก
ชิมก่อนชิมก่อน
พักก็บ่งกินตอนอื่นอีแม่
เดไปใส่ ตา ลวกผักกันจองซาโปเพิ่นอยากเพิ่นอยากซีมเบิ่ง
เป็นไงนะ บ่พอปลาแดกจังมันบ่แซ่บ
บ่พ่อบักหน้าเอา
บ่พอบักหน้าบ่พอปลาแดก
นี่บอกนะ
ยืนตู้เย็นอีกหยัง
เอาแม่ในติ๊ก
ปรุงหลายเทื่อเลยเด้อ
อย่ามันก็เป็นกาจังได๋
อืมพี่น้อง
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยตำหุ่งซับอีกกินแต่ละเทื่อไม่ถึงมันตำเนาะ
แซ่บแซ่บสิมืออโปบัดเทื่อนี่ เขิน
ต้นซับตีแต่ละเทื่อให้แต่เพิ่นตำ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อีดีตี
โอ้ แดงต้อง
อืม
ไปเจอพักกันจองอีกเด้อ กาถือขีบ อืมอันนี้ก็แซ่บเนาะ
เอาไปกินแกะเพชร
ร้านข้าวเหมามาชุบ
มาเด้อพี่น้องกินตำหมะฮุ่ง กลางทุ่งนา
สบายดีเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งกลางท้องนาเสย บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ มื้ออื่นปั้นข้าวพี่น้องปั้นข้าวบ่สุกข้าวน้อยเดียวเนาะ
บ้านเป็นนอนละ
อืม เป็นผักสุดท้าย
เข้มจังหน่อยหนึ่ง
เพิ่มมา เออ
เอ้ยบ๊ายบายเนี่ยพักค่ะ
อือฮึ อือ คักเว้ยส่วงว่ะ ห้ามกินเผ็ดหลายมันเฮ็ดให้หน้าเราแก่เด้อ
แม่น
เนาะ
แต่
อดบ่ได้คือเก่า
ความอยากมันเฮ็ดให้เฮาอดบ่ได้
เอา แต่ว่าเราก็แข็งแรงคือกัน แลกมาด้วยความแข็งแรง
เห็นอยู่วะค่ะไรมุมอยู่บ่ไปเบิ่งบ่ ลางไปเบิ่งก่อน
สาว
อู้พากินกับ
อืม อืม
คือต่างค่ากล่องต่ำสูงเลย
อืม คือบ่เอามาหลายๆตีบอันนี้
มันเบิดเท่านั้น
กับกินเนี่ย
พี่น้องเลิกสิต้องกินกับ
มันเบิดเท่านั้นโอ้ยกว่าสิฮักฮักก่อนกูเด้
มันเข้ากันอยู่บ่
หมักเพกากับตำรุ่ง บ้านเอิญหมากดินไหม มันคือเกิดหมากดินฟ้านะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเบิ่ง อ้า คมว่ะ
มึงหนากูเต็ม
หนาเว้ยทำอยู่
บ่ได้บ่ได้
เอาเข้ากัน
พร้อม เบิ้งอันเบิ้งพักกันจอง
มันเปื่อยโพดดูอาพักอันนี้สุกเลย กูอยากเคี้ยวกูฮักก่อน นี่เขากินแบบ
เอาในพักกันจอง
ขั้นแดงจะเป็นแนวอะไรกูจะมันจิตุยแล้วมันจีนี่
หืม
อืม พักกันจองแซ่บ
แซ่บบ่
อืมหอม บุขม
อืม
อืม
ได้อยู่แต่มันขมแต่มันเผากันน่ารสชาติมา
ได้อยู่
มันยังเฮ็ดให้เผ็ดได้ฮะ
โอ้ขวดเพชร
เออ เพกานี่เพชร
น้ำก็อยู่อเมริกาใต้
เด้อ
เสียเบย
เอาไปทำไมเราสิเนี่ยหาเอาจากวางเขากินไปใส่
ก็หอมอยู่ไร เอาดินใหม่ค่ะ แต่มันจิเพชรแห้ง
อืมเพชรแห้งอีดีแบบไหม
แต่มาคุงกับเพชรแห้งขนาดได้ชุดตำ
อืมแซ่บอยู่เนาะ
เพิ่งสิเพิ่มที่ซีซันมาก่อน
อืม สัตว์เขากันพี่น้องเอ้ยหมายังพักกันจองค่ะเอาแต่มาหุงติ้มน้องไหมมันบ่ได้คมพอแปด
จะได้ตะลวกเปื่อยโพด บ่ฮู้นะว่าจะเอาซ้ำใดบ่จักเคยกินจักเทื่อ
ถ่ายสตอรี่มันนะมัน
หอม
<laughs> โหเจยเนาะ หอมบ่
อืม พักกันจองหอมหอม
อืมครับผม โอ้ล้างมือ
ให้พี่ตื่นได้ด้วยกูบ่งาม
อืม
เผ็ดเนาะ
มันก็เบิดเท่านั้นเด้อพี่น้อง
มันก็เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง
กูงามอยู่บ่เบิ่งกูมาเบิ่งเบิ่ง
มันงามเนี่ยอา
กูเบิ่งก่อน
ของกูหัน
หืม
พี่เป็นคน
อืมงามอยู่โอเคได้เรื่องลูกอะไร
ก็เบิดเท่านั้นเด้อพี่น้อง อืมคือว่า
อืม
อืม ว่ามึงเด็ดบักเขือใหญ่มาก
อืม แค่นี้หน่อยเสียบ
สี่โมงบ่ายบ่าย
แดดออกแล้วฮะ
เดี๋ยวก็เย็นอยู่เนี่ย มันหอม
อืม
มาเช็ดดูอ่ะพี่แซ่บ มาลงน้ำหยอดหนึ่ง
อืม
มาเด้อพี่น้องเออพี่น้องดูบ่
อืม
เห็นเม็ดอยู่
เบิ่งดู
เอออยู่
ตามมาคงสับแจกกันเด้อ
โอ้ เพชรเออเพชรแถเพชรบ้า
เผ็ดหน่อยอะ
มันให้ผิวแดงครึ่งดู
แถวนี้อันจังช่วง
ไอ้ซุกเลย แดงๆน้ำได้ได้แดงๆน้ำได้ได้อยู่
แบบนี้จ้ามันแซ่บ
เนื้อหนามันออกมาได้นะ มื่ออื่นแต่เช้าว่าเพิ่นเขาเนี่ย
จาก หน่อยเด้อสาวๆอืม
รถไฟ รถซ้อบ่ อ้า
ไม่ทำแมง แล้วอย่างนั้นมาฮะ มันกินไก่กินดี
พักบกข้างงานแหละ งานพักบก
ครับเนาะ
เพชรเลย ขึ้นหูเลยนะเนี่ย
อืม
อืมอืม
ผัก
อืม ฝีมืออโปแซ่บแซ่บ
แซ่บมากโป
อืมครั้งแรกไอ้ลูกก็ตีบยองค่ะพี่น้องเลย
อืม ลงจนเมื่อย
ผู้ซอยปรุงน้ำเลยนะ
อืม
อันนี้แซ่บแม่นบ่
อืมซอยจักบาท
อืม
กูกะซอยที่บ้านบีบะนาว
ไม่ไม่ทำยัง
โอ้บัง
สู้กินกับบ่ เขามา
นี่เดี๋ยวก็มาคือคำหนึ่ง
คือบ่กิน
ตีมยังมาพี่
เอาว่า
โอ้หมักว่านี่อีกเนาะ
ไม่เสียไปทางไหน
อืม
ถ้าหาดใหญ่น้ำบ่ทันเนาะ
ซ้าย เป็นโรคเป็นดีอ่ะชุกมาพี่ ไม่ทำแมงมาพี่สะ เพชรแถบเพชรบ้าไม่ทำแมง
หูตังด้วย
นี่จะต้องพักกันจองตัวแซ่บแซ่บ
โอ้สมาเผ็ดแท้ กูอยากกินข้าวเนาะ
เบิ่งชีมันเลย
ไอ้ซุปแล้วสั่งค่ะ
ช่วง
บายดีพี่น้อง
จะแบบเอาแรงๆ
อ่า
ให้ลองกินกับหมาอันเห็นไหม
เฮ็ดยังไง
อืม
เพชรขนาด
เพชรแถบเพชรบ้า
แสบไปเพชร
แถบเบิดคอ
บ่
อืม
เฮ็ดแต่ว่า
ยาตะการดินใหม่บ่ขาด
อืม
อืม
หางอ่ะหอม
ขมอำลำ เออหอมอยู่แต่มันขม
ถ้ากระเฉดเอามาแต่ไส
มันจะน่าดอน
อืมบ่มีหลาย อืม
ขม
มากระชิ้นใดทำนี่
บ่มี
ลูกโกกตัวเบื่อเหือนอ่าง
แต่ที่นี่
แซ่บบ่ผักกระจอง
อืมลองไหมขอมาจะลอง บ้านบ้าน
อืม
อืมก็แซ่บปะล่ะ
เลือกเปื่อยโพด
โอ้ลูกเปื่อย
อืม
ปากแดงตาแดง
กินมากันจองเออกินแบบอันนั้นกินใหม่เข้าไปแห้งเพชร
อืม
อืม
อันนี้ใหม่ห้องเพชร
อืมเผ็ดเผ็ดหลาย
อืม
อืมบ่ได้ขมเนาะสู
บคมหวานสัง
อืม
น้ำมันออกเบิดเลยครับผมเปื่อยโพด
กินสดขมขม
อืม
เขาลองกัดสด
อืมอะไรอย่างไรอืม มันเผ็ดมากเลย
อืม แซ่บเนาะ
อืมผักยำมะฮุ่ง ถ้าความจริงก็ไม่บอกเออสมมุติ อือฮึมีตรงหน้า โกงหมักคือเอา
อืม
กินหมกกับที่น้อยไปเนี่ย
อืม
น้ำก็ซึมลงเบิด
เป็นแห้ง
สวงเลยบ่
เพชร นี่กับนายตำกระปุนให้เขากันนะ
อืม
กันจอง
แห้ง
สู้คือบ่เก็บไปกินจนป้ามันแก่
เออแกแห้งอะ
คือบ้านถือคมเฮียยังหลวกจนเหมือนบ้านบาน
อืม อยากก็มาเก็บเอา ไปสุบไปอันนั้นก็แซ่บ
อืมจะต้องเห็ดแจ่วผักกันจองให้แซ่บ
มา
ตำใส่ผักพริกดิบแล้วก็หัวหอมแดง
อืม
แล้วก็จี้ผักกาดจองจี้ใส่มันหีบเด็ก ตำแถวพริกดิบตำแทง
มา
หัวหอมแดงแล้วก็คุยเขาเลยเขาเหนียวมันฮ้อน เขากันอำดำเห็นเขาเห็นในคลิป
อืม มา
เฮ็ดซุปซุปใส่งาอันที่แซ่บ
อืมถ้าจะสุบใส่งาอันนี้แซ่บ
เขาว่าแซ่บแซ่บแล้วพี่น้องคนผักกันจองบ่เสือลงไปเห็ดมันเด้อเขา
น้ำตากระแตก
เอาเก็บเอาไปกิน อยากก็แล้วมันมันจะแซ่บ
โอ้ยเผ็ดคักพี่น้องเอ้ย
อืม เผ็ดแห้งเนาะ
เผ็ดคักแซ่บแห้ง
จับตัวนี้กูสิก้องอ่ะให้
มันทำแมงมาต่อบอกกระทันให้กินพี่น้องไปไปตีบลูกไปจับคลิปปิดคลิป
นี่นี่นี่
เออจิ้มกำลังไป ไอ้ชุก
หืม
แซ่บอีดีบอกข่อยตำ
อ่ะ
ครับ
ใช่เหรอ
นี่นี่นี่เออ
แสบบ่แสบจนเกี้ยง
บ้านในเดืองค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตไอ้ซุกเราเราหยอกข่อยพี่น้องเออเราหยองข่อยพี่น้องเด้อตามแต่ละเทื่อ
จะได้มันเบิด นี่นี่นี่
อืม
มาบ่แดกคนบ่
อืม แซ่บ
โอ้โอ้
นี่บอก
อืม
เขายังเขียวอยู่นะทำไม
ยังเขียวอยู่บ่ฟ้า
เออหยานี่นะนี่บาดที่เขาเลือดออก
เลือดออกแล้วโอ
บาดได้
้
มันครบเนาะหยานี่ที่บาด
บายตัวนี้ก็บาด
คลิปนี้เฮาก็สิปิดไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมบ๊ายบายไอ้ซุก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องตีบ
โอ้หูดับเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องตีบพี่ดีบหลอกกราบ